สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้มาแนะนำเชือกนะครับ เชือกที่ไว้สำหรับร้อยประคำนะครับ ขนาดนะครับ ขนาดของเม็ดประคำก็คือขนาด 10 มิลนะครับ เม็ดประคำก็จะเรียกว่าลูกปัดพลาสติกนะครับ ขนาด 10 มิลนะครับ อันนี้นะครับ ถ้าเป็นเส้นสั้นเส้นเล็กก็จะเป็น 8 มิลนะครับ แล้วก็ 6 มิลนะครับ ที่ใช้กันนะครับ ส่วนประคำใหญ่จัมโบ้นะครับ แบบนี้นะครับ จะเป็น 10 มิลนะครับ เชือกที่ใช้นะครับ จะเรียกว่าเชือกเกลียวนะครับ เชือกเกลียว เดี๋ยวผมจะอินเสิร์ตรูปภาพให้ดูนะครับ ก็พิมพ์ตามชื่อได้เลยนะครับ ทีนี้ตัวปลายเชือกนะครับ จะต้องทำเป็นคล้ายๆปลายเข็มนะครับ เพื่อที่จะร้อยเข้าในเม็ดได้ง่ายนะครับ เวลาเราหลับตาร้อยก็ร้อยได้นะครับ เพราะว่าเราก็หมุนแล้วก็หมุนเม็ดประคำนะครับ แล้วก็ขยับมือไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะเข้านะครับ ก็จะเป็นการสวดไปก็จะเพลินเป็นสมาธิได้นะครับ ส่วนการทำให้เป็นแหลมแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดู แบบนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าจะให้มันไม่เป็นสีดำนะครับ ถ้าใช้เทียนนะครับ เปลวเทียนก็จะเป็นสีดำนะครับ เวลาลนปลายเชือกแล้วมันจะดำครับ ถ้าท่านใดมีตะเกียงแอลกอฮอล์นะครับ ก็จะได้ปลายเชือกที่สีออกขาวๆแบบนี้ครับ นั้นเราต้องบิดเกลียวแบบนี้นะครับ ปกติถ้าเราบิดย้อนเกลียวก็จะคลายใช่ไหมครับ นี้เราบิดนะครับ บิดเกลียวนะครับ ให้มันแน่นนะครับ เกลียว แล้วเราค่อยๆลนนะครับ ลนผ่านนะครับ ไม่ใช่ลนแช่นะครับ ลนเพื่อที่จะให้เชือกนั้นแข็งแล้วเราก็หมุนนะครับ หมุนเกลียว หมุนไปตามเกลียวนะครับ พอสังเกตนะครับ ก็ได้แบบนี้นะครับ แล้วเราก็รอหมุนรอให้เย็นสักพักหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็จะแข็งขึ้นนะครับ เวลาเย็นแล้วจุดที่เราลนนะครับ เชือกก็จะแข็งขึ้นนะครับ แต่ผมจะใช้กรรไกรตัดนะครับ หรือ ผมว่าใช้กรรไกรตัดดีกว่า เดี๋ยวผมหากรรไกรแป๊บนึงครับ ทีนี้ก็เราก็ตัดครับ สังเกตนะครับ พอเย็นแล้วมันจะแข็งนะครับ เราก็ตัด ใช้กรรไกรตัดปึ๊บ เราก็จะได้ส่วนปลายที่เอาไว้ร้อยเม็ดประคำนะครับ แบบนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่านะครับ ถ้าเกิดว่ามีตะเกียงแอลกอฮอล์จะดีกว่านะครับ เพราะปลายเชือกจะไม่ดำนะครับ เวลาร้อยเราก็จะร้อยเข้าแบบนี้ มันก็จะร้อยได้ง่ายนะครับ เชือกจะเป็นเบอร์ 24 นะครับ ขนาด 3 มิลนะครับ ที่ผมใช้นะครับ เวลาร้อยเม็ดประคำจะไม่ดิ้นไปไหนนะครับ มันจะพอดีกับเม็ดประคำขนาด 10 มิลนะครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ร้อยเสร็จแล้วครับ คำจัมโบ้นะครับ เรียกว่าประคำเส้นใหญ่ ส่วนอันนี้ก็เป็นเม็ดประคำนะครับ ขนาด 10 มิล
Buddho dhammo saṅgho yathā buddhamona buddhapūjā dhammapūjā saṅghapūjā.
ผมก็สั่งเชือกมาจากลาซาด้านะครับ เข็ดหนึ่งประมาณ 55 บาทนะครับ แล้วผมก็เอามาใส่ขวดก็ได้นะครับ พันใส่ขวดหรือทำเพื่อที่จะมาเป็น <coughs> เส้นแบบนี้ได้ง่ายนะครับ เพราะตอนมาก็มาเป็นเข็ดใหญ่นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ
Varaṃ gandhaṃ sīvalī ca mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso. Buddha dhamma saṅgha pūjemi. Saṅgha pūjemi.